ภาษาอังกฤษสำหรับ ดื่ม คือ
Drink.
บางครั้งฉันก็ดื่มในวันศุกร์ มันช่วยให้ผ่อนคลาย
Sometimes I have a drink on Friday. It helps me relax.
เธอซื้อดื่มให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
Can you buy me a drink, please?
ฉันคิดว่าเธอดื่มพอแล้วนะ
I think you have had enough already.
ฉันก็เหมือนกัน ฉันไม่ชอบดื่มมากเกินไป
Me too. I don't like to drink too much.
แต่ฉันไม่ได้กินอาหารมากพอ
But I haven't had enough food.
ฉันต้องการกินพิซซ่า
I want to eat some pizza.
เธอคิดเรื่องอาหารตลอดเวลาเลยนะ
You think about food all the time.